สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนในวันนี้ ผมมีคำคำหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ คือคำว่า Mass Media Mass Media นี้ ภาษาไทยก็คือสื่อมวลชนนี่แหละนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราจะใช้คำว่าสื่อมวลชนในภาษาอังกฤษก็ Mass Media หรือเห็นคำว่า Mass Media ให้หมายถึงสื่อมวลชนครับ สื่อมวลชนในที่นี้นะครับในทางด้านสื่อสารมวลชนแล้ว เขาแบ่งออกเป็น 4 ประเภทเลยนะครับ ประเภทที่ 1 คือสื่ออิเล็กทรอนิกส์พวกใช้ไฟฟ้าทั้งหลายครับ เช่น วิทยุโทรทัศน์ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ หอกระจายข่าวเหล่านี้นะครับ ต่อไปนะครับก็สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ สื่อสิ่งพิมพ์นี้ก็พวกที่ใช้หมึกพิมพ์ทั้งหลายนั่นแหละนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นใบ บอกใบปลิว หนังสือพิมพ์ นิตยสารนะครับ ก็เป็นสื่อประเภทสิ่งพิมพ์นะครับ สื่อประเภทที่ 4 ก็สื่อบุคคลนะครับ สื่อบุคคล ดารานักแสดง ข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนทั้งหลาย ปัจจุบันนี้ถือได้ว่าเป็นสื่อมวลชนนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ ก็ บางคนก็ทำหน้าที่เป็นสื่อได้เลยประมาณนี้นะครับ ส่วนจะถูกต้องจะมีจรรยาบรรณหรือไม่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สื่อสุดท้ายก็คือ สื่อนะครับที่เราเรียกว่ากิจกรรมพิเศษ นะครับ Special Event นะครับ ไปทอดผ้าป่าไปงานกฐิน แข่งฟุตบอล ไปปลูกป่า เหล่านี้เป็นกิจกรรมพิเศษ ขบวนแห่ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ฉะนั้นคำว่าสื่อมวลชนนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Mass Media หรือเมื่อพูดถึง Mass Media ให้ท่านเข้าใจว่านั่นคือสื่อมวลชนนะครับ พบกันใหม่กับผมธีระพงษ์ โสดาศรีสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ